สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการนพป้า่เก้าสะพานบุญนะครับรายการดีๆมีสารประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนเยบุญนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดบางบอลนะครับแฝงบางบอนเขตบางบอลกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับผมสกลเดชวันนี้ได้มาร่วมบุญใหญ่กับวัดบางบอนแห่งนี้ครับมีพิธียกฉัดนะฉักทองนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนพป้าเก้าสะพานบุญในรายการดีๆมีสารประโยชน์มากมายนะครับวันนี้เป็นวันสาคัญแข่ง วัดบางบอนแห่งนี้นะครับเอาเลยครับเป็นไปมาอย่างไรเดี๋ยวบรรากาศพระคุณเจ้าที่เมตตาปานีกันว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรที่น่าชื่นชมให้แก่สาธิชนคนใจบุญที่รับชมนะฮะรายการวิถีธรรมวิถีทไทยกับรายการนบประก้าปานุนขอเชิญนะครับท่านผู้ชมครับขอจเจริญพรญาติโยมพุทธศาสนิกชนอาตมาภาพพระครูปีชาวุฒิกรเจ้าคณะเขตบางบอล เจ้าวาดวัดบางบอนกรุงเทพมหานครวันนี้อาตมาภาพได้ประกอบพิธีการฉลองสมโภชเจดีพุทธคยาของทางวัดบางบอนที่ได้สร้างไว้เพื่อที่จะเป็นสถานที่ไหว้พระสวดมนต์ของญาติโยมพุทธศาสนิกชน วัดบางบอนแห่งนี้มีหลวงพ่อที่ศักดิ์สิทธิ์นามว่าหลวงพ่อเกศรซึ่งปฏิฐานที่วัดบางบอนแห่งนี้ร้อยกว่าปีมาแล้วซึ่งหลวงปู่เอี่ยมหรือว่าพระภาวนาโกศลเทระอดีตเจ้าวาดวัดหนังวรรวิหารได้หล่อเอาไว้ให้ เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วที่วัดลาดอ,อรุรสและได้นำมาปฏิจฐานที่วัดบางบอลแห่งนี้จวบจนมาถึงปัจจุบันนี้ก็นับได้ร้อยกว่าปีหลวงพ่อเกศรท่านมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของญาติโยมพุทธศาสนิกชนชาวบางบอนญาติโยมพุทธศาสนิกชนนั้นจะเข้ากราบนมันสการหลวงพ่อเกศร ในทุกเทศกาลโดยเฉพาะในงานประจำปีปิดทองนมัตรการหลวงพ่อเกศรทุกปีก็จะตรงกับวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือน3ถึงวันขึ้นห้าค่ำเดือนสของทุกปีเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเกศรนี้ถือว่าเป็นพระพุทธร,รูปที่ศักดิ์สิทธิ์ประชาชนชาววังบอนตลอดจนถึงใกล้เคียง ให้ความเคารพบูชาท่านเป็นอย่างมากและในวัดบังบอนก็ยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหลายอย่างด้วยกันยกตัวอย่างเช่นเจดีสีขาวบริสุทธิ์ซึ่งเป็นเจดีที่อยู่คู่กับวัดบางบอนมาร้อยร้อยปีด้วยกันและยังมีพระพุทธสายญาติหรือหลวงพ่อพระนอน ซึ่งก็ไม่ปรากฏว่ามาปฏิธิฐานที่วัดบางบอนเมื่อพศใดแต่คาดว่ามารุ่นเดียวกับหลวงพ่อเกอรคือร้อยกว่าปีที่แล้วและยังมีฐานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือมนดบของอดีตเจ้าว,วาดที่เคยปกครองวัดบางบอนมามีพระครูถาวรวิหารคุณตือหลวงพ่อแควและก็มีพระอาธิการเสริม แล้วก็มีพระครูโสพลจิรธรรมหรือว่าพระอาจารย์จวงซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดบางบอนแห่งนี้อาตมาภาพก็เป็นเจ้าวาดลำดับที่11ของวัดบางบอนก่อนหน้านี้ก็มีเจ้าวาดผ่านมาแล้ว10องค์ด้วยกันพระพุทธเมตตาปฏิทฐานเป็นประธานอยู่แล้วก็ยังมีองค์ท้าเวสุวรรณ ให้ญาติโยมที่เคารพศรัทธา,าเาวสุวรรณนั้นได้มากราบไหว้อาตมาก็สร้างไว้สามองค์ด้วยกันทาเวสุวรรณแล้วก็ยังมีพญาปุริศาสตร์อีกสององค์และอาตมาก็กำลังดำเนินการตอนนี้สร้างองค์พญานาคอีกสององค์ซึ่งกำลังปั้นอยู่ซึ่งต้องใช้เวลาเพราะว่า พญานาคของวัดบางบอนนี้ต้องไม่เหมือนกับที่อื่นญาติโยมที่รับฟังรายการวิถีธรรมวิถีไทยเขาขอญาติโยมทุกคนทุกท่านนั้นจงมีความสุขความเจริญคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอส่งความมุ่งมา่นและตดมุ่งหวังทุกประการ